หากจะต้องนึกถึง Kamen Rider นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าของเล่นของเราเนี่ย เราก็ต้องนึกถึง S.H.Figuarts นะครับ หรือว่า Medicom นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะฮะ จะมาพูดถึง S.H.Figuarts กันอีกแล้วนะครับ เราจะเน้นไปที่ Kamen Rider Zero One นะครับ เพราะว่าเนื่องจากซีรีส์ช่วงนี้ก็หยุดฉายไปนะครับ เนื่องด้วยมีสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับ แต่ว่าของเล่นก็ยังออกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ toysmon สวัสดีครับ พบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะอยู่กับ toysmon Talk นั่นเองนะครับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ S.H.Figuarts นะครับ Kamen Rider ในซีรีส์ Zero One กันนั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ของเล่นลาย S.H.Figuarts เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะฮะ ตั้งแต่เดือน ห้า ไปจนถึงเดือนปลายปีเลยนะนั่นคือเดือน สิบเอ็ด หรือเดือน สิบสอง นั่นเองนะครับ อยากจะเตือนให้ทุกคนนะครับ ใช้เงินอย่างมีสตินะครับ โอเค เรามาดูลายคร่าวๆกันดีกว่านะครับสำหรับที่ใกล้จะออกนะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ มาซึ่งแน่นอนนะครับ ภายในเร็ววันนี้นะครับ Kamen Rider Den-O นะครับ Sword Form กับ Gun Form จะออกมาภายในเดือน ห้า จริง ๆ มันก็ถึงบ้านเราก็น่าจะเดือน หก ประมาณประมาณกลางๆเดือนนะฮะ โอเคครับ ในส่วนของเดือน หก จะมีอังนะฮะ มีโอสนะฮะราโทรต้าคอมโบนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ ในซีรีส์ Zero One นะฮะโฮโรบินั่นเองนะครับ ตามด้วยมุตคิ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดุเดือดเหมือนกันนะครับ ในส่วนของเดือน เจ็ดเนี่ยจริงๆอ่ะมีซีรีส์ของ Zero One นั่นก็คือ Kamen Rider Valkyrie นะครับในในพ่วงของเดือนเนี่ยก็จะมีฮิบิกิร่างสีแดงนั่นเองนะครับ ในเดือน เจ็ดเนี่ยก็จะจะมีอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะอยากได้นะครับ นั่นคือ Geo Trinity Form นั่นเองนะครับอ๋อเหอ ผมว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเต็ดในอนาคตก็ได้นะ อันนี้แค่คาดเดานะครับ มาในส่วนของเดือน แปด บ้างนะครับ เดือน แปด ก็จะมีทัจดอนะครับโอสทัจดอนะครับ แล้วก็รวมถึงจินนะฮะคาเมนไรเดอร์จินในซีรีส์ Zero One นั่นเองนะครับ มาในเดือน เก้า ต่อเนื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือเดนโอแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเขาได้ประกาศออกมาว่าจะสามารถสวมเกราะในส่วนของ part ต่างๆ นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนักสะสมอาจจะเบิ้ลตัวนี้เยอะก็ได้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับในซีรีส์ Kamen Rider Zero One นะครับ นั่นก็คือ Assault Hopper นะครับ จะออกภายในเดือน เก้า นะครับ เป็นร่างที่ใช้น้อยมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ถูกตัดบทไปเป็น Metal Cutting Hopper นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยก็มีความสวยมาก ๆ นะครับ ของที่มาด้วยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ ในเดือน สิบ จะมีนี่ฮะ Kamen Rider Thouser นะครับ ตัวสีทองเหลืองอร่ามมาเลยนะครับ ในซีรีส์ไม่ใช่ในซีรีส์เรียกว่าเป็นตัวที่โผล่ออกมาใน The Movie เอ่อเรวะ First Generation นั่นคือ Zero Zero One ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าใครรักในตัวพระเอกนะฮะ ในตัวพระเอกในแต่ละซีรีส์ตัวนี้ก็ควรจะมีไว้นะครับ และเดือนสุดท้ายนะครับเพิ่งประกาศมาเลยนะครับเป็นเดือน สิบเอ็ด นะฮะ นั่นก็คือ Assault Wolf นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บทบาทดีมากๆนะครับ และยิ่งออกร่างนี้มาด้วยนะครับ ผมว่าเท่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค เราพูดชื่อคร่าวๆกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Zero One นะครับก็จะมีโฮโรบินะครับคาเมนไรเดอร์เวอร์คิวรี่นะครับจินแล้วก็มีแอสซาทั้งสองตัวนะครับแล้วก็รวมถึง Zero Zero One ด้วยนะครับคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์นะครับเอาละครับเรามาดูรายละเอียดสักหน่อยหนึ่งกันดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนั่นคือเป็นสินค้า limited นะฮะในเดือนที่หกนะครับนั่นก็คือคาเมนไรเดอร์โฮโรบินะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีบทบาทอยู่นะในส่วนของร่างนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าเขาจะมีร่างที่จะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้คือเป็นสินค้า limited นั่นเองนะฮะโดยของที่มาด้วยนะครับก็จะมีตัวหุ่นนะฮะแล้วก็มือมาให้เปลี่ยนนะฮะแล้วก็รวมถึงอาวุธเซตนะครับ Attack Arrow เป็นอาวุธประจำตัวของเขานั่นเองนะครับตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าบทบาทยังมีอยู่นั่นเองนะครับและในส่วนของโฮโรบินะครับมีราคา หกพันห้าสิบ เยนนั่นเองนะครับสำหรับตัว limited ตัวนี้นะมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ Kamen Rider Valkyrie นะครับ ในส่วนของ Valkyrie นะเนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่างกันกับตัว Shooting Wolf นะครับในส่วนของตัวนะฮะเพราะว่าที่แปลงร่างก็อันเดียวกันนะที่ถอดมาจากเข็มขัดอันนั้นคือ M Shot Riser นะครับก็จะแตกต่างกันที่ Pock Light Key นะครับเป็นชีต้านั่นเองนะครับส่วนที่มาด้วยในกล่องนะครับก็จะมีตัวหุ่นนั่นเองนะฮะตัวว่าตัว figure นะฮะแล้วก็มือให้เปลี่ยนนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วย M Shot Riser ในส่วนของตัวนี้นะครับออกมาเดือนกรกฎาคมนั่นเองหรือว่าเดือนเดือนเจ็ดนะครับราคาก็ หกพันห้าสิบ เยนอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับตัว Valkyrie นะครับมาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับในซีรีส์ Zero One นะฮะเป็นตัว limited อีกแล้วนะครับนั่นก็คือ Kamen Rider Jin นั่นเองนะครับ Kamen Rider Jin นะฮะจะออกเดือนถัดไปจาก Valkyrie นะฮะนั่นก็คือเดือนสิงหาคมหรือว่าเดือนแปดนั่นเองนะครับเดือนแปดนะฮะในตัวของจินนะฮะตัวนี้เนี่ยบทบาทค่อนข้างจะไม่ไม่เยอะเท่าโฮโรบิในตอนนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้เปลี่ยนร่างเป็น Burning ไปแล้วนะครับโอเคฮะในส่วนของกล่อง limited กล่องนี้นะครับราคา หกพันสามร้อยแปดสิบ เยนนะครับของที่มาด้วยนะฮะก็มีตัวหุ่นนะฮะแล้วก็มือให้เปลี่ยนนะครับรวมถึง part เอ่อปีกก็ประมาณนี้นะไรเดอร์ตัวสีชมพูนะครับต่อปัจจุบันก็เป็นสีแดงไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของเดือนเก้าบ้างนะครับเป็นสินค้า limited อีกเช่นเคยนะครับเดือนกันยายนนะฮะนั่นก็คือ Kamen Rider Zero One นะครับเป็นร่าง Assault Hopper โอ้โหตัวนี้ก็โดยส่วนตัวเนี่ยมีความชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยโฉบเฉี่ยวนะฮะแหลมเปรี้ยวทั้งตัวเลยนะครับโอเคครับเป็นกล่อง limited อีกเช่นเคยนะครับราคา หกพันหกร้อย เยนนะครับของที่มาในกล่องนะฮะก็มีตัวหุ่นนะมีมือให้เปลี่ยนนะครับรวมถึง Auto Ride Buster นะครับเป็นโหมดขวานนั่นเองนะครับ ซึ่งจะออกมากับตัวนี้นะอีกส่วนโหมด Buster นะน่าจะออกมากับเอ่อ Assault Wolf ตัวนี้ก็ทางช่องเราก็น่าจะมีมา review นะแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับมาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตัวต่อไปที่กำลังจะออกในซีรีส์ Zero One นะครับ ตัวที่เพิ่งประกาศมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ นั่นก็คือ Kamen Rider Vulcan นะครับ Assault Wolf นั่นเองนะครับอ่าสินค้าเนี่ยจะออกมาเดือน สิบเอ็ด นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคา หกพันหกร้อย เยนนั่นเองนะครับ ของที่ได้มาก็คือตัวหุ่นนะครับ แล้วก็มีมือให้เปลี่ยนนะครับ รวมถึง Auto Buster นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น gun mode นั่นเองนะ ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของเขานั่นเอง ซึ่งใช้ได้น้อยมากเลยนะ แต่ว่าบทบาทเจ้านี่นะฮะ ขอบอกเลยว่าถ้าใครได้ดูติดหรือติดตามเนี่ย บทเด่นมากๆนะฮะ เรียกได้ว่าทุกคนในวงการหรือว่านักสะสมก็มองเป็นพระเอกไปแล้วนะครับตัวนี้ โอเค พอดีผมข้ามไปนิดนึงฮะ ผมข้ามตัวหนึ่งไปนะครับ ในเดือน สิบ นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Kamen Rider Zero Zero One นะครับ ซึ่งปรากฏตัวใน Kamen Rider The Movie First Generation นั่นเองนะครับ เรวะ First Generation นะครับ เป็นสินค้า Limited อีกเช่นกันนะครับ ราคา หกพันหกร้อย เยนนะครับ ช่วงนี้นี่เป็นอะไรกับ หกพันหกร้อย เยนมากหรือเปล่านะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ของที่มาด้วยนะครับ ล้นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแค่ตัวหุ่นตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนอีกนั่นเองนะครับ ส่วนภาพโปรโมทที่มีอาวุธของเขาเนี่ย ก็ต้องไปซื้อ Vulcan นะครับ ซึ่งจะได้ Attack Caliber มาเป็นอาวุธนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับซีรีส์ Kamen Rider Zero One ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีมาเพิ่มอีกนะครับ เออ ผมลืมไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นตัวเทพในช่วงแรกๆนะ ตอนนี้ก็ได้เป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ สินค้าเดือน สิบ นั่นเองนะครับ ต่อจาก Kamen Rider Zero One นะครับ Assault Assault Hopper นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Kamen Rider Thouser นะครับ ตัวสีทองเหลืองอร่ามมาเลยนะครับ ก็คือเป็นสินค้า Limited อีกเช่นเคยนะครับ ของที่ให้นะก็คือตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็มีมือให้เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ตามสูตร แล้วก็อาวุธ Thouser Jacker นะครับ หรือว่าอาวุธประจำตัวของเขานั่นเองนะ แล้วก็มีลูกเล่น เป็นเรียกว่าเป็นกิมมิคให้เล่นนะฮะ เวลาคน retweet ถึง point ตามที่ต้องการเนี่ยก็จะเปิดเผยอาวุธที่มาด้วยกับเจ้า Thouser นะครับ อ่า ก็คือนี่ฮะ ก็จะเป็น Red Riser นะครับ ซึ่งจะเอามาใช้กับเวลาไงเดีย Red Red Riser คือจะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปได้นะ นั่นคือเปลี่ยนแปลงเป็นพวกฮิวมาเกียที่คลั่งหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีมือที่จับเจ้า Red Riser ด้วยนั่นเองนะ ที่มาด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลาย Kamen Rider Zero One นะครับผม ซึ่งก็น่าเก็บทุกตัวเลยนะครับ เอาจริงๆแล้ว แต่ว่าเรื่องการเงินช่วงนี้ทุกคนอาจจะขัดข้องนะฮะ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่หยิบมา review สักตัวหนึ่งเนี่ย มันคงจะยากมากๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าทางช่องเราจะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ถ้ามีแล้วก็จะนำมา review ให้เพื่อนๆ แล้วว่าพี่ๆนะฮะได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะฮะ หรือว่าอยากให้ทำแบบนี้อีกนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปเรานะครับผม แล้วก็กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ toysmon นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาลาจากกันแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม TOYSMON.